สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับ รักผึ้งรักท่าปลา วันนี้ หน้ากล้องอาจจะขมุกขมัวนิดนึงนะครับ เช้าเช้า ของวันที่หนึ่ง เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ผมจะ พา เพื่อนๆนะครับมา ติดตามดู กล่องผึ้งโพรงป่าครับ ซึ่ง ผมเพิ่งจับ ผึ้ง นะครับเข้าเมื่อวาน บริเวณโดยรอบนะครับก็จะเป็นป่าหิมพานต์ครับ ป่าหิมพานต์ ที่อำเภอท่าปลานะครับก็จะมี ผลไม้ชนิดหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อครับก็คือมะม่วง หิมพานต์ครับนี่อันนี้เขาก็จะ ร่วงลงใต้ต้นนะครับเดี๋ยวเจ้าของสวนก็จะมาเก็บไปนะครับมะม่วงหิมพานต์ เมื่อก่อนคนท่าปลาเรียกว่า มะม่วง แก่นห้อยครับคือหมายถึงเม็ดของเขา หรือว่า แก่นนะครับ ห้อยอยู่ข้างล่างมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะครับจริงๆแล้ว มะม่วงหิมพานต์มีอยู่ทั่วไปครับแต่ว่าที่อำเภอท่าปลาจะ ได้รับการยอมรับนะครับให้เป็นสินค้าโอท็อปครับ ก็ลองมาดูนะครับ ย้ายจาก บ้านหลังหนึ่ง นะครับมาอยู่อีกที่หนึ่ง ระยะห่าง น่าจะสัก หกกิโลหกกิโลเมตรครับ ผึ้งกล่องนี้เป็นผึ้ง รังใหญ่มากครับโอ้โหบรรยากาศเช้าๆอย่างนี้ เดิมเขา จะทำรังอยู่ใน ครกครับครกไม้ เป็นครกไม้โบราณนะครับ ซึ่ง ก็เชื่อว่าอย่างนี้ฮะทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับก็จะต้องมีครกแบบนี้ นะครับเป็นครกที่ตำ ข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสาร นะครับแล้วทีนี้น้องผึ้งก็ไปทำรัง อยู่ในนั้น พอดีเขาเอา ตัวครกวางไว้ แล้วก็มีไม้แผ่นใหญ่ปูเป็นโต๊ะกลางครับ น้องผึ้งก็เลยเห็นโอกาสก็เข้าไปทำรังครับเรามาดูครับมาลุ้นดูครับ ว่าเขาจะชินกับสถานที่แห่งนี้ไหม โอ้โหตอนนี้คึกคักทีเดียวครับคึกคักทีเดียว ดูครับคึกคักมาก อาจจะยัง สับสนนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ การ ปรับตัวเข้ากับ รังใหม่ แต่ผมก็เชื่อว่าไม่นานนะครับ เพราะว่า น้องผึ้งเนี่ยเขาจะเก่งนะครับในเรื่องของการ ปรับตัวนะครับ ส่วนนางพญานั้นผมจับ จับขังไว้ในกลักนะครับ ก็ รังของเขาก็จับใส่คอนไว้ได้ สี่คอนครับ ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำหวานก็ตัดเอาเฉพาะ ส่วนที่เป็น ตัวอ่อน นะครับ แปะไว้ ในคอนนะครับ ก็ ก็เชื่อว่าผึ้งรังนี้จะ คงจะ เป็นผึ้งต้นทุนครับ นะครับ โอ้โห ลองดูฮะ อาจจะยังสับสนกับทางเข้าทางออกแต่ ผึ้งงานเหล่านี้ก็เป็นผึ้งที่ ออกไป หาอาหารแต่เช้านะครับ แล้วก็บินกลับเข้ามา อาจจะไม่ชินกับกลิ่นของ ฟีโรโมนที่นางพญาปล่อย นะครับ ให้เขากำหนดเรื่องทิศทาง นะครับ อ่าลองดูครับ เป็นกล่องผึ้งที่ผมตั้งห่างจาก น้ำ ลำห้วยสีเสียดนะครับ ซึ่ง อยู่ด้านหน้าห่างไปสัก ประมาณสัก ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ก็ ใช้ได้ทีเดียวครับ ใช้ได้ทีเดียว อ่าลองดูเลยฮะ คึกคักครับคึกคัก เดี๋ยวไม่นานก็คงจะ เก็บน้ำหวาน ผึ้งงานก็คงจะสามารถที่จะ สร้างรังนะครับ แล้วก็หาอาหารแถบนี้ หาเกสรดอกไม้แถบนี้ นะครับ นางพญาซึ่ง เป็นผู้คุมคุมฝูง คุมรัง นะครับ ก็คงจะได้ไข่ ใส่หลอดรวงที่ลูกๆของเขาได้เตรียมไว้ให้ ก็รอติดตามนะครับว่า ผึ้งกล่องนี้รังนี้ จะให้ผลผลิต ได้ตามที่ เราคาดหวังไว้หรือไม่ในส่วนของ น้ำหวาน แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ได้เลยก็คือเราจะได้ ผึ้ง ที่มาช่วยจรรโลง ธรรมชาติแถบนี้ ช่วยผสมเกสร นะครับ ช่วยให้ ระบบนิเวศทางธรรมธรรมชาติเดินหน้าไปครับ คนเลี้ยงผึ้งผึ้งเลี้ยงคนคนและผึ้งรักโลก ผึ้งพารวยครับ